1 ต่อ 200,000 เป็นการแบ่งร่องน้ำกัน ไทยขอให้ฝรั่งเศสตีพิมพ์แผนที่ 50 ฉบับ เก็บไว้ที่ไทย 44 ฉบับ แผนที่ 1 ต่อ 200,000 ฝรั่งเศสมีการซิกแซกขีดเอาเขาพระวิหารไปด้วย และร่องน้ำด้านล่างขีดเส้นทึบทำให้ส่วนใหญ่อยู่ในเขตของฝรั่งเศส ต้องบอกว่าตอนนั้นฝรั่งเศสทำเพื่อฝรั่งเศสเอง ไม่ใช่ทำเพื่อกัมพูชาหรือว่าเขมร ฝรั่งเศสคิดว่าจะอยู่ยาว พอฝรั่งเศสถอนตัวเขมรก็ยึดแผนที่1 ต่อ 200,000ที่ฝรั่งเศสทำไว้ เอามาขอแบ่งกับไทย ไทยก็มาคิดใหม่ว่า1 ต่อ 200,000ไทยเสียเยอะ มาคิดที่หลัง หลังจากที่ฝรั่งเศสถอนตัวออกไปแล้ว แต่ว่าหลักฐานมันไม่เอื้อ เพราะว่าในสมัยสยามพิมพ์ออกมา 50 ฉบับ สยามเก็บไว้ 44 ฉบับ ก็แสดงว่าสยามยอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000เขมรก็เอาข้อนี้มาอ้างว่าสยามยอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000แล้ว เราจะพูดอย่างไรล่ะครับ เราจะไปเข้าข้างอย่างไร ในปี 2505 ศาล